เอาละท่านผู้ชมสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอา อ่า โกบีนะครับผมของเราเนี่ยอ่า ผมจะ ลองเอาไปแยกหินดูนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองปีนขึ้นเขาดูดิ โอ้ย roller หมุนไหมแคเรียมไม่หมุน roller ไม่หมุนนะครับผม คือผมคิดว่ามันควรที่จะแยกนะแต่ว่าทำไมมันถึงไม่แยกวะ มันควรที่จะแยกนะตรงนี้นะ ทำไมมันถึงไม่แยกวะ อ๋อมันต้องกดตัว บี ก่อนใช่ไหม กดแล้วเนี่ย ทำไมมันถึงไม่แยกวะ ทำไมเสียงโกเบนมันเป็นเสียงอย่างนี้เอ้ยโอ้โหตอไม้ ปื้มอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรา ลองขึ้นขึ้นป่าไปแยกดูดิเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นเขาไปแยกเลยนะนั่นน่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเดินขึ้นป่าตรงนี้ลองไปแยกดูดิมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวไปหาแยกครับหาแยก หาแยกกินครับหาแยกอุ้ยอะไรวะเนี่ย หาแยกกินครับหาแยกกิน ไม่รู้ไปได้หรือเปล่านะไปอย่างเดียวอะ โอ้โหดิ้นอะไรนักหนาเนี่ยลูกพี่เอ้ย ดูดูดูข้างหน้าเราข้างหน้าเรา ไม่รู้แยกได้หรือเปล่านะลองลองแยกดูก่อนนะ เอ๊ะมันคนที่จะแยกได้ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นประกอบฉากวะ มันจะแยกได้แค่ตรงเหมืองเหรอใช่เหรอ มันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอไปแค่ประกอบฉากเหรอใช่เหรอท่านผู้ชม มันใช่หรือเปล่าครับเนี่ย ฮะ จอมทำลายหินนะครับผม เนี่ยมันแยกไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมมันแยกไม่ได้ทำไมอ่ะ ทำไมครับเนี่ยโอ้โหตอนแรกผมผมก็แยกไม่ได้นะแต่พอผมทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมันก็แยกได้ เอาแล้วทำไมผมติดอะไรอีกเนี่ยโอ้ยหนอเอาเอา เออเอาเอาผมเดินไม่ได้เนี่ย เอามันมึนอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ยผมเดินไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชม เออเดินได้ละ มันมันทำไมมันถึงแยกไม่ได้อ่ะผมงงมากเลยอันนี้งงมากเลย โกเบผม ทำไมเปื้อนอย่างนี้มาลูกพี่เอ้ย เอาดินออก อันนี้ก็ใสเกินเนาะมันใสมันมันใส่ซื่อเกินอ่ะมันใส่ซื่อเกิน คือเดี๋ยวผมจะเอาไปลองแยกที่เหมืองดูนะครับถ้ามันแยกได้ก็ถือว่าดีนะครับถ้ามันแยกไม่ได้ก็ แสดงว่ามัน มันแยกไม่ได้นะครับผม นะ โอเคเดี๋ยวลองเอาไปแยกที่เหมืองดู ติดต้นไม้ติดต้นไม้ลูกพี่ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลย คือ ช่วงนี้เอาตรงๆผมไม่ค่อยเอ่อ เราไปออกทางไหนวะเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะขับรถในฟาร์มยี่สิบสองสักเท่าไหร่เพราะว่า มันมันมันไม่สมจริงเนาะท่านผู้ชมมัน มันขับเหมือนขับไปงั้นๆอ่ะ นะครับผมคือก็เลยว่าช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีวิดีโอ อ่าในการ อ่าขับรถขุดในในฟาร์มยี่สิบสองนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะไปติด โอ้โหชิบหายแล้ว ผมจะไปติดขับในเอ่อเกม Construction มากกว่าใครอยากดู Construction ก็ไปดูได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ นะครับผมเพราะว่า มันมัน มันขับค่อนข้างที่จะ มันขับง่ายแต่ว่าเวลาขุดเนี่ยมันมันขุดค่อนข้างที่จะยากนะครับทุกคนแต่ว่ามันมันเอาเอามันก็เป็นมอดอะเนาะมันก็เข้าใจได้เนาะมันมันก็เป็นมอดนะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน มันเป็นมอดอะโอ้โหข้างล่างแม่งน่าไปหากินชิบหายวะเดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูดิ น่าไปหาปลามากเลยอะ ทำคลิปหาปลาไหมท่านผู้ชมอุ้ย น่าหาปลามากเลยอะโอ้ อุ้ย นี่น้ำตกไหลลงมานะครับผม น่ามาหาปลามากเลย ใครอยากดูการขับรถแบบสมจริงก็ไปดูใน Construction นะครับผมแต่ว่า มันอาจจะ เพราะว่าแต่รถมันอาจจะไม่ถูกใจเพราะว่ารถมันไม่ใช่รถไทยเนาะ โอ้ขึ้นยากจังวะ โอ้ ขับหัวแยกขึ้นเทรลเลอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม <laughs> เออโอเคเดี๋ยวผมจะย้ายไปแยกที่เหมืองนะครับ คันเล็กมากท่านผู้ชมผมนึกว่ารถร้อยสี่สิบ คันเล็กจัดๆเลยอ่ะ ร้อยสี่สิบนะเนี่ยมันไม่ใช่สองหนึ่งศูนย์นะเนี่ย ไป ผมงงมากเลยทำไมมันถึงแยกไม่ได้วะ เอาสวัสดีลูกพี่รถเกียว <laughs> ไปไหนมาครับเนี่ย ไปไหนมาครับไปไหนมา จืดคันนี้แจกนะครับใครอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม นะ เฮ้ยผมลืมปิดไฟว่ะท่านผู้ชม หญ้าแม่งยาวหมดแล้วว่ะหญ้ายาวแล้วมันมันไม่สวยเลยว่ะเนาะ คือผมเร่งเวลาไงหญ้าก็เลยยาวนะครับผม ถ้าไม่ได้เร่งมันก็ไม่ได้ยาวนะครับ เพราะว่าหญ้าที่เห็นในแมปนี้คือเป็นหญ้าปลูกนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่หญ้าแบบว่าทำแบบว่าเอฟเฟกต์เอานะครับเป็นเป็นหญ้าปลูก นะครับผม โอ้โหดูหมอกดูไอ้นี่ดิดูหมอกดูควันเลย สุดยอดอ่ามีเครื่องแยกตรงนี้หนึ่งเครื่อง อ่า โอเคไปเดี๋ยวเราลงไปแยกดูดิว่าจะเป็นยังไงวะ โอ้โหลงยังไงวะลงเครื่องแยกเนี่ย ลงเหมือนรถขุดเลยปะอันนี้หักสุดแล้วนะ เอาแล้วหัวแยกดัดโดนพื้นแล้วหัวแยกโดนพื้นแล้ว มาอันนี้ตัว เอส เอ็ม หรือเปล่าครับเนี่ย เอส เอ็ม หรือเปล่าเนี่ย อาจจะไม่สมจริงนะท่านผู้ชม <laughs> ผมใช้เมาส์ขับนะครับ ผมอยากลองมาแยกดู โอ้โหแล้วดู ดูหมอกดูควันดิ ดูท่อไอเสียไอ้ไม่ใช่ เฮ้ยแล้วโอ้โหไม่มีใครเอาเอาไอ้นี่ออกเลยเหรอ โอ้โหไม่มีใครเอามาไอ้นี่ออกเลยเหรอ โกเอาโกเบผมเอาโกเบมาแยกนะวันนี้ครับ ไม่มีใครมาตักดินออกเลยเหรอลูกพี่เอ้ยเรารถตรงรถตักไปไหนครับเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห คือที่ผมดูนะครับท่านผู้ชมคือเขาแยกเข้าไปลึกมากนะครับ เอารถรถตักเราไปไหนหมดวะ หน้าตักหลังขุดไปไหนอ่ะเฮ้ย เอาหน้าตักหลังขุดเราไปไหนหมดอ่ะ ฮะ อ๋อน่าจะขายไปแล้ว หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ โอ้โหรถตรงรถตักไม่มีเลยเหรอวะเอาละเดี๋ยวเข้าไปข้างในดูนี่ คือมันต้องใช้รถที่มีขนาดเล็กนะครับแยกไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แบบว่าเอาเอารถขุดไปแยกไม่ใช่นะอันนี้ผิดวิธีนะครับผม อันนี้ใช้งานผิดประเภทเต็มๆครับผม แต่ว่าเอามาลองดู โอ้โหไม่ถึงว่ะ อันนี้เร่งเครื่องแล้วนะครับแต่ว่าทำไมรถยังไม่แยกวะ มันไม่โดนเหรอหรือว่ายังไงวะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ย อันนี้อันนี้ผ่อนละ โอ้ดูหมอกเลยท่านผู้ชม อ่าอันนี้อันนี้คือแยกได้แล้วโอเคไม่ผมนึกว่าแยกไม่ได้ โอ้โหแล้ว เอาถ่ายรูปกัน โอ้โหเอารถขุดมาแยกอย่างงี้เลยท่านผู้ชมเอ้ย แหม อ่ะ เดี๋ยวแยกแยกให้ดูแยกให้ดู อ่ะมันต้องเร่งเครื่องก่อน เออ ใกล้ๆเลยดูกันใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยนะ ดูรถสั่นขนาดไหนเวลาแยกอะ ดูดิรถสั่นขนาดไหนท่านผู้ชม อะไรบูมสุดโอ้โห เหลือจะเชื่อ แตกแล้ว แตกแล้วก็ต้องมาตักหินออกอีกนะครับผม แต่ว่าตรงนั้นมันสามารถแยกได้เป็นแถบเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้สามารถแยกได้เปล่าวะ ตรงนี้แยกไม่ได้นะครับผม ไปไปโหรถ รถตักไม่มีอ่ะ มันต้องเอารถตักมาตักนะครับผม รถขุดแบบขุดไม่ได้หรอก เนี่ยตรงนี้แยกได้นะครับผม เดี๋ยวผมแยกให้ดู ปือมันต้องเร่งเครื่องก่อน สังเกตได้ว่ารอบเครื่องจะเปลี่ยนนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังดูนะ เห็นไหม อือถ้าเราจิ้มลงลึกมันก็หยุดนะเพราะว่าตัวแยกมัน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 ไม่ไหวครับ อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อืดอ่ะ อ่าแยกไปแยกไป แตกแล้ว แตกโคตรเร็วอ่ะ มันแยกมันมากเลยนะท่านผู้ชม ถ้าเราจิ้มลงลึกๆนี่รถสั่นเลยนะครับ เห็นไหม รถนี่สั่นตึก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 เลย โอ้โหโคตรแข็งอ่ะท่านผู้ชม อุ้ย แข็งกระด้างเลยนะครับ โอ้โหรถสั่นจัดรถสั่นจัด โอเค แตกไปเยอะเหมือนกันนะครับผม เอ้ย เอ้ย โอ้โห แตกอย่างนี้เลย เออ โอ้แตกอย่างนี้เลยครับ แตกแล้วเราสามารถเอาไปเทอ่า มันสามารถเอาไปเทที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นเหมือนโรงโรงบดหินน่ะท่านผู้ชมเนาะ อืม โอ้ยดูเสียงบิดดิ โลโก้อาริยะจะไม่มีนะครับผมเพราะว่า เป็นรถของนอกเนาะรถนอกนะครับผม โอ้ยมันสุดจัดประหลัดบอกจริงๆว่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม ช่วงนี้คือจะไม่ค่อยได้มา ขับรถเอ่อขุดใน Construction นะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยใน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 เกมฟาร์มเฮ้ยโอ้ไม่ไม่ผมจะเอาอันนี้ด้วยเออ ไม่ค่อยมาขับรถขุดในเกมฟาร์มเพราะว่ามันมันรู้สึกว่ามัน เอ่อขับใน เกม Construction แล้วมัน มันสมจริงครับผมเอาง่ายๆเฮ้ยมันสามารถปีนขึ้นได้นี่หว่านี่ไง นี่ไงมีบันไดด้วย ผมมองว่าถ้ำไอ้ที่อยู่ในวิดีโอเปิดตัวผมว่ามองว่าตรงนี้แหละ นะครับผม โอ้โหมีหนองน้ำด้วยนะครับโอเคครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมโอ้มีเครื่องสูบน้ำด้วยว่ะ เฮ้ยสุดยอดมันสามารถสูบได้จริงๆปะไหนดูดิ สูบได้จริงๆปะกดตัว E ตัว E อะไรเงี้ย ไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะครับผม โอ้ไม่ได้ว่ะ ซุปนงซุปน้ำอันนี้น่าจะเป็นน้ำซึมนะครับพอมันซึมขังตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะซึมลงข้างล่างครับผมนะ น้ำก็จะซึมลงข้างล่างโอเคครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ โอ้โหหมอกหนาดีจริงๆว่ะเฮ้ย อือหือ